เอาละ
กว่า
เจ้าไปกราบลาแม่เจ้าได้แล้วนะ
ครับ
มาสิเดี๋ยวตาจะให้พร โอมอปฏิโทอปฏิเทเท ติยาอปฏิโทนา อปฏิเยอปฏิเทนะเพียง มาพี่มาเดี๋ยวตาให้พร
รู้สึกเสียวจริงๆ
โอมอปฏิโทอปฏิเทเท ติยาอปฏิโทนาเจอปฏิเทอปฏินาเพียง เอาแล้วนะตาไปก่อนเดี๋ยวตาจะไปดูฟุตบอลโลกก่อนนะ
ขอรับคุณตาไปพี่มะกลับ ไปสิ
เมื่อนางเงือกรู้ว่าสุดสาครจะไปตามหาพ่อก็เป็นห่วงลูก
ฉันเป็นนางเงือกที่สวยที่สุดในมหาสมุทรนี้
Oh no ฉันสวยกว่า อย่ามาเรียกทางฉันนะ ฉันทั้งสวยทั้งเลิศทั้งเชิด เด็ก โอ๊ยลืมไปลืมเอาของมาไปเที่ยว gift shop มาที่บิ๊กซี ได้มาเยอะเลย รวยจริงๆบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บต้องแต่งหน้าก่อน
นางเงือกน้ำกำสดสรดจิต สุดจะคิดขับสวงดวงสมร จะทานทัดขัดไว้มิให้จร สุดสาครของแม่จะเดดาน นางดูหน้า อะไร ใจจะขาด ดังฟ้าฝ่าสวงแยกให้แตกช้ำสะอื้นอันตันใจ อะไรลาน แสนสงสารโศกา แล้วว่าพลาง อ้อทูลหัวตัวแม่นี้ไม่ห่าง สุดแต่ตามใจปองอย่ มองมา แต่ปราณีที่ไม่แจ้งรู้แห่งทาง จะอ้างว้างวิญญาณในวารี
แม่ช่วยอวยพรให้หนูด้วยนะคะ
ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ และขอให้เจอพ่อของเจ้าไวๆ อย่าลืมกลับมารับแม่ไปอยู่ด้วยนะ
บ๊ายบาย
เร็วๆสิ สูงก็สูง ไปเลย เมื่อสุดสาครเดินทางมาถึงเมืองท้าวปากกา ที่จมอยู่ในมหาสมุทร ก็พบผีดิบผีตายโหง จำนวนมากสู้รบกันจนม้านิลมังกร
โอ้ยเหนื่อยจริงๆหน่อย
อ่อนกำลัง สุดสาครพนมมือว่าคาถา
โอ้มันลุกกึกกึยมันลุกกึกกึยมันลุกกึกกึยโอ้จงมาจงมา
และลึกถึงพระเจ้าตา พระโยคีจึงขี่เมฆมา
เพียง
มันมันแหว
ช่วย
ขี่ซาเล้งมาแหววโอ้ เร็วทันใจ
มัน ท่องคาถาก่อน โอมปฏิโทปฏิเทเทนะปฏิเทวะปฏิโทปฏิเท
ซาเล้ง
เปี้ยเปี้ย เปี้ย
สุดสาครกับม้านิลมังกรจึงฝ่าด่านผีดิบ
เปี้ย
มาถึงเกาะพนม เจอพราหมณ์แขกเจ้าเล่ห์นอนก้มโค้งไม่นุ่งผ้าเห็นประหลาดจึงบุกถามความ
ลุงลุง ลุงลุง ลุงนอนไม่นุ่งผ้าคาคลองคลองหนังสือประหลาดเหลือหน้าประหลาดเหลือโลกโก้โก้ขับ หนวดถึง หนวดถึงเข่าเคราถึงนมผมถึงตีน ฝรั่งแขกไทยจีนก็ใช่ที เห็นในโทรทัศน์ชีเปลือยผอมกว่านี้ไม่ใช่หรือ
อ๋อ พอดีว่าบ้านลุงขายหมู ลุงกินทุกวัน
อ้าวนึกว่ากินชิงช้างทุกวันซะอีก ลุงรู้จักพระอภัยมณีหรือไม่
อ๋อ สีปึ๊กกับข้า ข้ารู้จักดี แต่เจ้าไม่มีวิชาอาคมอะไรที่จะฆ่ามันภูเขาไฟกดได้หรอก
แต่ข้ามีไม้เท้าวิเศษซึ่งเป็นหัวมังกรกับพี่ม้านิลมังกรนี่
แต่ก็ไม่พอที่จะวิเศษข้าไม่ได้ เดี๋ยวข้าจะสอนวิชาให้เจ้า
ไปกันเถอะ ไปพี่ม้าตามมาสิอย่าชักช้า
อ้าว ถึงแล้ว
ถึงแล้วเร็วจังเลย
พนมมือตามและว่าคาถาตามข้า
โอ้มจำบึดจำบึดจำบึด
โอมตุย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 โอมเปี้ยง
โอ้เพียง
เมื่อได้โอกาสชีเปลือยตรงเข้าผลักร่างสุดสาครตกจากหน้าผา
หลงกันข้าซะแล้ว
กระแทกพื้นข้างล่างสลบไป แล้วเท่าความคิดชีเปลือย
ว่าตอนนี้ ว่า
รีบคว้าไม้เท้าเข้ามาที่ม้านิลมังกร ร่ายคาถาตามที่สุดสาครบอก
โอ
บังคับให้ไปเมืองกาลเวก